ยอดชะม่วงเนี่ยโอ้ยถอดยอดสวยมาก นี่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 เอาไปต้มใส่กบ ต้มใส่ อึ่งช่วงนี้นะคะ ใครมาจามแถวนี้เนี่ย นี่ยอดงามๆยอดงามๆมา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 เก็บด้วยกัน ไปต้มใส่กบหน่อย เก็บยอดชะม่วงก่อน นี่ ยอดงามๆ ก็ยอดผักติ้ว เก็บ เก็บไปใส่ต้มเห็ด แกงเห็ด นี่ฤดูนี้ต้อง แกงเห็ดก็ต้องยอดผักติ้วนะคะเพื่อนๆยอดผักติ้วนี่ถอดยอดดีดี ยิ่งเก็บยิ่งขึ้น มีอยู่ต้นเดียวนะคะเอามาปลูกต้นเดียวเนาะแต่ว่ากินไม่หวาดไม่ไหวนะคะอยาก อยากเห็นดอกมันนะคะแต่ว่ามันยังไม่เป็นดอกเนาะดู ยอดงามๆยอดอ่อนๆเอาไปต้มซุปก็อร่อยนะคะซุปยอดผักติ้ว ซุปดอกมันก็อร่อยซุปอ่าตรงนี้ก็อร่อย เบิ่งเบิ่ง เบิ่ง ไงมันงาม อันนี้เป็นยอดมะตูมซาอุนะคะกินกับลาบ ลาบปลาดุกอร่อย ใครอยากมาเก็บเอาไปกินกับลาบมาเอาได้นะคะ ยอดงามๆยอดมะตูมซาอุ มีแต่ยอดใหญ่ๆสวยๆ ยอดมะตูม ตูมซาอุ ไปสำนี้ละ สำนี้ก็พอกิน เก็บผักลิ้นปี ไปกินกับตำ ตำมะเขือก่อน ยอดงามๆสิผักลิ้นปี นี่ นี่ดอก ดอกลิ้นปี นี่หรือผักกาดนกเขานะคนไทยก็เรียกผักกาดนกเขาแต่เราเรียกผักลิ้นปี่ เก็บเอายอดงามๆกินกับตำมะเขือตำมะโท เข้ากันเถอะเด้อ อันนี้เป็นชมพู่มะเหมี่ยวนะคะปีนี้ไม่ดก มันหล่นหมด วันนี้กินกับข้าวนะคะน้ำพริกแมงดาเนาะซื้อมานะคะแล้วก็หมู ไม้หนึ่งข้าวเหนียว มังคุดนะคะแล้วก็ผักที่เก็บมาได้เนาะผักต่างๆนะคะกินผักสด